เริ่มเป็นแผ่นแล้วครับทุกท่าน สิบ่ปานกระสอบบ่ละแม่ใหญ่ <laughs> ถ้าเป็นข้อยตำนี่ได้เข้ากระสอบพุ้นละ กระสอบป่าน <laughs> 20 เมตรนี่ ย่านพุ้นแล้ว ข้าวเขียวพุ้นแล้วแม่ใหญ่ <laughs> บ่ ถ้าข้อยตำก็ข้าวเขียวพุ้นแล้ว แม่ใหญ่มีก็พุ้นละเกี่ยวข้าวแล้วจั่งเก็บ <laughs> เพราะว่ายามนาแม่ใหญ่มีก็จะออกแต่นาแม่นบ่แม่
ไป
ไปคือเก่าบ่
ไปตัวยามนาก็ไปนา
<laughs>
เป็นหลักมีกินได้นะ มีกินพืชกินเที่ยง
โอ้ย น้ำแดง <laughs> น้ำแดง ตำผ้าขาวครับทุกท่านให้พี่นะครับผม ความยาวของผ้านะครับผม 20 เมตรนะครับท่าน เราคนเผื่อไว้อยู่นะครับผม เผื่อไม่พอนะครับ เริ่มตำทีแรกๆ ก็จะแบบนี้ครับ ถ้ามันยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนะครับผม เดี๋ยวเราได้พันอีกม้วนหนึ่งนะครับผม ตำพอโป่งแล้วก็จะพัน แล้วก็จะเริ่มแน่นนะครับผม
เหยียบแต่มิดมันก็ตกจ้าบ้าอยู่ไปหน้านี่หมดลง คือปื้มต่ำหมดอ่าง
เหยียบค่อยบ่เหยียบแฮง
พอแล้วล่ะ เอาโลด
อันนี้ตกอยู่
ค่อยโจ้ขา
เออ ช่างดอกพอดี ไอ้ ขอแต่ว่ามันเอาหูไปได้ เอ้า คือหย่อนแต่ละเส้นนี่ เอาไปเลย ไปเลย เป็นหยังล่ะ เดี๋ยวสิไปแปลงให้ดอก คือหย่อนตับซาบอยู่เส้นหนึ่ง <laughs> คุบสองคุบสามก็ยังเส้นบ่ใหญ่ปานใดดอกแม่ใหญ่ เพราะว่าไหมเฮาสาวแบบละเอียดอยู่นะ เส้นน้อยๆ ถ้าน้อยก็ได้นะ อยู่ในเนื้อผ้านะจ๊ะ จะเป็นแบบขี้ไหมหน่อย <laughs> บางๆ จั่วจั่ว เดี๋ยวเสร็จจากผ้าขาวก็จะเป็นผ้าสีนะครับทุกท่าน ผ้าพื้นสีอีก 10 เมตรนะครับผม จะย้อมสีให้พี่เราเลือกก่อนนะครับ